ริ่มต้นด้วยนอนหงาย นอนตะแคง แล้วก็นอนคว่ำนะมีสามสามระนาบนะก็คือ คว่ำ ตะแคงหงาย หงายตะหงายตะแคงแล้วคว่ำต้องทำให้ครบสามระนาบ ระนาบ การคว่ำเนี่ยไม่ไม่ยากเพราะว่ามันเหมือนซ้อนทับกันกับ หลัง นะก็คือมันเกี่ยวกันนะเราก็ ค่อยๆงอนะงอธรรมดานี่แหละ แล้วก็เหยียดออก งอ เหยียดอย่างเงี้ย นะ ค่อยๆนะ อันนี้ เพื่อนเราไม่ไม่ได้เป็นเข่าเสื่อมถ้าเข่าเสื่อมบางคนงอแต่แค่นี้เองนะเราจะไปดันไม่ได้นะเสียมากก็ค่อยๆดัดเข้าไป สักประมาณสิบครั้งนะทำจนกว่ามันจะงอได้จนกว่ามันจะคลายตัวนะ นะ สิบครั้ง ดังกึกเลย ทำให้เขาไม่เจ็บนะไม่ได้ทำให้เจ็บนะ เราก็คลาย กล้ามเนื้อ แฮมสตริง กดเลยแล้วก็โยกเลยได้ เจ็บไหมดีไหม ดีมากไม่ใช่ดีธรรมดาด้วย กลุ่มเราตอบได้อะไรนะ โดนดี ตรงจุด โดนมากดีมากตรงจุดจริงๆอะไรเงี้ย พูดในคำเดียว เนี่ยอันนี้มันแข็งมากเลยเนี่ย เนี่ยลองจับดูเอามาลองจับดูที่คนที่เป็นเข่าอ่ะ มันแข็งจริงๆเป็นก้อนเลย นะเราก็พยายามเนี่ยคือจริงๆเขาที่ว่าเขาที่ว่ามันดีเพราะว่ามันเป็นมันแข็งแล้วเรากดให้เขาแล้วว่าดีมันเป็นก้อน นะอย่างนี้นะคลาย คือเดิมทีเราสอนอย่างนี้ใช่ไหม ถ้าเราเก่งแล้วเราก็กดเลย เหมือนใช้พลังมือเงี้ยให้มันคลายเลยไม่ต้อง เนี่ยทำไปทำมาจนกว่ามันจะนิ่มนะมันจะคลายกล้ามเนื้อ แฮมสตริงบางทีถ้ามันแข็งมากๆก็มันไม่ได้ก็ต้องกดเอาก็ต้องกดอย่างนี้ เหมือนกันนะ ใช้ใช้ทุกอย่างอ่ะ เท่าที่มีอยู่เราก็ทำจนกว่าเขาจะ แต่แต่ถ้าเป็นอาจารย์อ่ะ เหยียบเลยให้ลูกเหยียบตรงเนี้ยตรงนี้ห้ามเหยียบนะเหยียบตรงเนี้ย เหยียบสองขาโยกไปโยกมาอย่างเงี้ยมันจะคลายเร็วเพราะว่ามันแข็งมาก นะ เหยียบได้นะฮะไม่เป็นไรเพราะว่าเราตรงนี้มันเป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่แล้วก็มันไม่มันไม่ค่อยอันตรายแต่จะมาเหยียบตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ย นะ ทำอย่างนี้ก็ได้ แต่อย่างนี้บางทีมันไม่ถึงไงมันแข็งมากไงเราก็ใช้การ นะเราก็จัดการนี้ อันนี้ก็จะดูยากนิดนึงนะจับตรงนี้นะ หักข้อเท้านะแล้วก็หมุนข้างในอย่างนี้ ให้ให้มันให้มันให้มันราบ หมุนอย่างนี้นะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอย่างนี้ล็อกตรงนี้ ตั้งให้ดีหนึ่งสองสามสี่ห้า อย่างนี้ เห็นไหม อืม นะเราก็จับนิ้วโป้งกดลงอย่างนี้ หนึ่ง สองอย่างนี้ เน้นที่ข้อเท้า ก็คลายข้อเท้าก็ถึงเข่าเหมือนกัน นะ ดูให้ดี ก็วนกลับไปกลับมาอย่างนี้นะฮะช้าๆ นะแล้วก็ อย่างนี้ ทีละสิบนะเราก็มาคลายกล้ามเนื้อ รอบเข่า คลายดู โอเคแล้ว